ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมเพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมและก็กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PANNAWAT Channel นะครับก็วันนี้นะครับอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Riktor นะครับ วันนี้ผมมาเล่น Riktor นะครับในตำแหน่งของ offlane นะครับ อ่าก็วันนี้นะครับประเดิมเปลี่ยนชื่อใหม่ด้วยนะครับเป็น สวยขึ้นนะอ่า เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับประเดิมชื่อใหม่เลยนะครับ อ่าโอเคนะครับผมก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเข้าไปชมในเกมเลยครับ โอเคนะครับผมเลนเอ่อทางด้าน Dark Slayer นะครับอยู่ด้านล่างนะ
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it. How ironic.
เหมือนเช่นเคยนะครับผมจะมาดักที่ตรงกลางก่อนนะครับถ้าไม่มีอะไรนะครับผมก็จะกลับมาเอาแทงไปหนึ่งที ยังไงครับอาเมลี่จะสู้หรือเปล่าแทงไปหนึ่งทีแทงไปอีกหนึ่งที <laughs> โอ้โหโดนสวนมาเนี่ย แต่ว่า damage อาเบลลี่เอาเรื่องเนี่ยครับ ค่อนข้างที่จะ damage แรงนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ย นี่ไงเอาปะล่ะ อ๋อตีไง ตีไงตาย โอ้โหเรียบร้อยผม first blood แรกนะโอ้เมื่อกี้ลังเลนะครับ นึกว่าจะไม่ตายนะเพราะว่าเออ skill ที่สองผมไปแล้วเลือดเหลือนิดเดียวนะน่าจะโดน creep ตีหรือเปล่านะ เก็บ first blood แรกไปได้นะครับ อาบิลี่จะเป็นตัวที่ค่อนข้างโกงนะครับเพราะว่าจะเออ ใช้ในเรื่อง skill หนึ่งนะครับในการดูดเลือดคืนมาด้วยนะ แล้วก็แบบท่าเตะของอาบิลี่โคตรแรงนะครับ
Trust a mage as far as I could throw.
เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะต่อกรกับ ฟลอเรนติโนได้ดีนะครับผมคิดว่านะ โอเคครับผมก็วันนี้คิวแรกมาแล้วนะ อ่า อืม
Being on the hunt can be more intoxicating than any
อืมโอ้สู้วะสู้วะ สู้วะ นี่ไงตอดไปด้วย เขามีดูดเลือดคืนนะครับ ตียังไงวะเนี่ยเลือดก็ไม่ลดเลย เหมือนด้านบนจะ เก็บไปสองคิวนะครับ เหมือนอามิลี่จะไปตรงกลางนะครับ อ่าเราก็เคลียร์ด้านล่างเลย เพราะว่าเราไม่น่าจะเติมทันนะครับ โอเค อามิลี่กำลังเดินกลับมานะผมก็จะไปดักนะ ดักไม่ให้เขากลับนะครับ มีดูดเลือดคืนนะ ข้อเสียของอามิลี่ก็ มานาน้อยนะครับ ยิ่งใช้เรื่อยยิ่งไม่มีมานานะ ผมก็ดักป่านะตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะไม่น่ามานะครับ เปิดอันติไปโอ้โหผ่านละ มันมองยากนะครับด้านล่างนะไม่น่าไหวนะถอยเลยดาบฟ้านะครับระยะไกลนะ ตามไม่ทันหรอก มันมองยากนะครับด้านล่างนะ ก็เราตัดแบบตัดสินใจเปิดอันติไปแล้วนะ ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้นะครับถือว่าทีมเราข้อคอเกมกันได้ดีนะ โดนไป เฮ้ย โห นี่ครับจะโดนอาบิลี่กดนะโอ้โหมาแบบนี้ไม่น่ารอดหรือเปล่าสำหรับเมจของเรานะ เรียบร้อยผม เราต้องรีบเคลียร์คลิปเลย
Those who walk the edge of the darkness
ตอนแรกก็จะกดได้นะแต่หลังๆมากดไม่ได้อามิลี่แต่เหมือนตรงกลางจะมีนะครับเราดักอามิลี่เลยนะ อียกไปหนึ่งที เฮ้ยโอ้โหยกพลาด นี่ ยกพลาดเนี่ย เสียจังหวะไปเลยนะ พยายามเฮ้ยเปิดอันติมาวะเนี่ย อ้าวยังไงครับไม่น่ารอดนะครับน่าจะแก้ตัวได้นะ โอ้โห โอเคนะครับผมแก้ตัวได้นะ ถือว่าเขาก็ห้าวนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับมานาน้อยนะเมื่อกี้อามิลี่ไม่มีนามานาเลยนะครับผมจึงเลือกที่จะสู้นะ
Being on the hunt
น่าเอาเหลือเกินนะครับสำหรับเมจนะต้องรอนะครับ เอาได้จังหวะแบบนี้ก็ยกไปหนึ่งทียกไปสองทีไม่น่ารอดหรือเปล่าเรียบร้อยผมตายอันติของผมไปนะ อามิลี่มาจะกลับไงวะเนี่ย นี่มี skill โอเค ออกได้ครับออกได้ถ้าเขามี flicker ตามนะน่าจะรอดนะครับ โหจะตามจริงดิ ก็มาดิครับ กลับแล้วกันนะครับ แต่ว่าด้านล่างผมคลิปดันนะ ทีมผมน่าจะเข้าไปซ้อนแล้วนะครับ อ่า สามคิวนะครับตอนนี้นะ ก็จะออกเป็น Broken Spear นะครับในการนำไอเทมนะ ซิลเหมือนจะ ได้คิวหรือเปล่าเรียบร้อยผม เก็บไปอีกหนึ่งนะสำหรับอเมลี่นะ อย่าให้อเมลี่เกิดนะครับถ้าเกิดมาเนี่ยเอาเรื่องนะเตะทีอะครึ่งหลอดอะคิดดู ยิ่งออก critical อะยิ่งโหดนะครับ
How ironic.
โอเคโอ้โห มี mage มากันวะเอาไงดาบฟ้าเนี่ยโอเคได้น่าจะได้นะครับเรียบร้อยผมแตกไปหนึ่ง แต่ว่าป้อมตีนะ โอเคดันป้อมไป เหมือนจะไม่หยุดนะครับเหมือนเราจะเอาป้อมนะ ยกไปหนึ่งที โอ้โห เลือดแทบไม่ลดนะเพราะว่าเขามี skill หนึ่งนะครับในการดูดเลือดคืนนะ อืมไม่ได้ก็ถอยนะครับไม่สู้นะ เราเล่น Riktor เราต้องใจเย็นนะครับ เรามีหน้าที่อย่างเดียวนะคือล้วงให้ได้นะครับ พยายามเล่นใจเย็นนะ ตรงกลางโดน shutdown นะครับ ผมขอเคลียร์คลิปก่อนนะเพราะว่าอาบิลี่เนี่ยไปเติม ทางด้านไฟแล้วนะครับผมยังไม่ไปนะ ตอนนี้กำลังวิ่งไปนะ เหมือนอาบิลี่จะโดนหนักนะครับ ยังไง รอดหรือเปล่ารอดเอาเทลไม่น่ารอดนะครับ ยกไปหนึ่งเอ้ยไม่ยกนะ เฮ้ยได้ไหมเนี่ยโอเคน่าจะได้นะ โอ้เมื่อกี้หลอดหลอดเขียวไม่เต็มนะ เหลือนิดเดียวนะครับหลอดเขียวไม่เต็มนะ อืม พลาดเลยแต่ไม่เป็นไรนะครับ เกมนี้ผมพลาดบ่อยมากเนี่ยครับบอกตรงๆนะ ไม่น่าให้อภัยเนี่ย ตรงกลางเหมือนจะ เกือบวิ่งไปโดนชาร์จใส่หน้านะ อาเมลี่เอายังไงครับยกไปหนึ่งทียกไปสองทีเรียบร้อยครับผม นี่ครับเราต้องคอยทำจังหวะให้เพื่อนนะ แล้วก็คอย solo queue นะครับในตัวที่บางๆหน่อยอย่างเช่น mage แล้วก็ carry นะครับผมในเกมนี้นะ โอเค ไม่มีอะไรมากนะครับหน้าที่ offlane นะ ฟาร์มไปในตัวด้วยนะครับถ้ามีจังหวะก็แบบเติมไฟเพื่อนนะครับ ถ้าเล่น Riktor นะครับคอยดักในพุ่มนะ โอเคขอบคุณเพื่อน <laughs> มันง่ายไปปะเนี่ย
This is what I live for.
โอเคครับผมก็จะมาดันด้านล่างเนี่ย คลิปดันนะ ตอนนี้ยังเชิงได้เปรียบมากนะครับสำหรับ ของนำนะ ก็ทางด้านป้อมนะ แล้วก็คิว เหมือนด้านบนจะบวกกันนะครับ เป็น carry เรานะครับที่ตายไป โหดอาเมลี่ไป เติมไฟเนี่ยเราต้องไปแล้วเนี่ย โอเก็บไปสองเลยนะครับ จะเติมทันหรือเปล่านะครับ
As I could throw one.
ขอสักตัวยังดีเฮ้ยโอ้โหยืนออกพุ่มแต่ว่าน่าจะได้นะเชยกพลาดไปหนึ่งทีไม่เป็นไรโอ้โหตายอันติไปนะครับ
Don't take it personal.
เฮ้ยทำไมเกมนี้ผมเล่นพลาดบ่อยมากเนี่ยครับ ผมยกพลาดอะง่ายๆเลย จังหวะง่ายๆไม่ได้นะครับ ชอบทำแบบจังหวะยากๆวะเนี่ย อ๋ออาเมลี่โอ้โหกด skill สองไม่ทันกด พอจะกดก็เข้าไปแล้ว เหมือนจะมาอีกรอบนะเหมือนจะมาอีกรอบนะยกไม่โดนอีกแล้ววะ ผมยังไม่เซียน Riktor พอนะ ใครเป็น main ก็คอมเมนต์บอกนะครับเออเจอจังหวะนี้ไปนะครับแก้ตัวได้อีกครั้งนะ ต้องเจอสูตรนี้นะครับ Riktor ulti ไปกอ flicker นะ โอเคครับผมก็ชิ้นต่อไปจะเป็นมุรามาสะ เซต item ละลายแท้งถึงแม้ว่าเกมนี้จะมีแค่ตัวเดียวนะ แต่ก็จะออกเป็นมุรามาสะนะครับ หรือจะออกเป็นเฟลทูธก็ได้นะ จะได้ damage damage หนักๆนะครับ ล้วงเออทางด้านเทลอาจจะตายนะครับ ที่ออกไม่ใช่นะครับ เทลยังไม่ใช่เป้าหมายหลักเรานะ ว่าปล่อยให้ซิลเล่นไปก็ได้นะไม่ต้องถึงเราก็ได้นะครับเพราะว่าซิลก็เป็นสายล้วงอยู่แล้วนะ เกมนี้ผมเลยออกเป็นการมุรามาสะนะเผื่อได้ชนแถวหน้านะครับ จะได้ชนกับอาเบลี่ นะประมาณนี้นะ เหมือนตรงกลางจะบวกกันนะครับ เนี่ย Riktor มันต้องรอเล่นในพุ่มเว้ย skill ธาตุธาตุดินนะมันก็ได้อยู่แต่มัน ยังไม่เท่าไหร่นะ มันไม่เหมือน skill ธาตุน้ำนะครับไกลแล้วก็แรงด้วยเนี่ย skill นี้สั้นๆนะครับ ว่าจะตีป้อมซะหน่อยมี คิวเรนมากันนะนี่แล้วก็คอยดักนะครับ จะมีสักตัวคอยหลงทางหรือเปล่านะ จะมีสักคนที่หลงทางหรือเปล่า เหมือนเขาจะรู้เนี่ยครับเขาไปด้านบนกันหมดเลยนะ มาสักตัวเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้โหแต่เหมือนว่าเขาจะยืนรู้นะครับ เขารู้แหละว่าผมอยู่ในพุ่มนะครับแต่ไม่ได้นะ ยังไงดี ทำไมมันขึ้นบ้านยากอย่างนี้วะ เนี่ยต้องรอจังหวะดีๆนะครับอื้อหือสวยเนี่ยตีป้อมไปก่อน carry ตีป้อมมาแล้ว เฮ้ยเหมือนซิลจะเข้าว่ะ เอาไงเอาป้อมแตกแล้วแบบนี้เข้ารวดแถวหลังนี่ครับเรียบร้อยไปหนึ่งเรียบร้อยไปสองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดน stun นะสำหรับ คิวเลนนะเกือบไม่รอดนะครับโอ้โหถือว่า ตัวบางเนี่ยครับเมื่อกี้นะเลือดลด เลือดลดเยอะมากนะครับโดนเราแทงไปทีนึงนะ วงนี่แบบแทบก็แตกกระจายเลย ว้าย ยังจบไม่ลงนะครับ เพราะว่าทางด้าน carry เราตายแล้วก็ roam นะ ทีมฝั่งเขาก็เหลือสามคนเหมือนกันนะครับตอนนี้ห้าคนแล้วอุ้ยแต่ดูว่าซิลจะเอาไปหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหคิวไปได้นะไม่เหมือนจะออกได้ไหมเนี่ยโอ้โหถือว่าเทพมากเนี่ย โอ้โห โหดมากสำหรับซิลนะ อ้าวเทล มันรู้ว่ะ อ่าตรง อาเมลี่อยู่ในพุ่มใช่ปะ อยู่ในพุ่มใช่เปล่าไอ้เนี่ย โหโดนเตะไปโดนเตะแล้วไงอ่ะโดนแทงอ่ะเจ็บกว่านะ <laughs> โดนเตะแล้วไงครับโดนแทงอ่ะมันเจ็บกว่านะ อืม ตีตีไปครับ เฮ้ยโอ้โหเหมือนเจ้าจริงดิ โอ้ซิลโอ้โหโดนชาร์จไป ซิลโหดมากนะโอ้โหโดนผลักนะครับ เฮ้ยโอ้โห ว่าแหละต้องโดนนะ โดนชาร์จเต็มๆหน้าไปสองทีนะครับ จะถอยกลับก็ไม่ได้เพราะว่าคิวเลนตามมาติดๆจะเดินหน้าก็ต้องตาย <laughs> โอ้ย โอเค จบยากเหลือเกินวะทีมกำลังเอา Dark Slayer นะครับโอเค ขึ้นครั้งนี้น่าจะปิดได้นะถ้าปิดไม่ได้จะยุ่งนะครับ ใช่ เหมือนอาเบลลี่จะอยู่แถวนี้นะ โอเค อืม
The edge of the darkness want to destroy it.
ดันด้านบนได้ก็แตกนะครับ โอ้ ตัวเขามีแต่ตัวกันป้อมนะอย่างเช่นทางด้านเมดนะ โอ้ชาร์จทีนี่คลิปหมดเลยนะครับดูดิ นี่ไง โดนไปทีคลิปหมดเฮ้ยแต่ว่า อันตีสวยว่ะเข้าได้เนี่ยผมจะ flicker นะโอเค เรียบร้อยหายครับ ถอยก่อน เฮ้ยอาเมลี่เข้าหลังนะเว้ย อ้าวเข้ามาเหมือนจะพลาดหรือเปล่า ตีไงสับไป เรียบร้อยผมเกมนี้ Riktor นะ จะว่าก็ง่ายก็ไม่เชิงนะครับแต่ก็ยากอยู่นะ นะครับ เกมนี้เราน่าจะได้ เอ็ม วี พี นะครับ อ่าน่าจะเป็น เอ็ม วี พี นะ โอเคนะครับผม ก็ถ้าใครชอบนะครับผมคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe และแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ